สวัสดีครับ สวัสดีครับ หลายคนอาจจะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องการ ถ่ายหน้าจอโทรศัพท์นะครับ <coughs> หลายคนสงสัยว่า เอ้ย พี่ครับ ถ้า ถ่ายอย่างเงี้ยมันต้องทำอะไรอย่างนี้อย่างงู้นบ้างไหม ก็อันดับแรกนะครับ ให้ไปโหลดเจ้าตัวนี้มาครับ แคปไปเลยนะครับ King Root นะครับ อ่า เป็นการรูทนะครับ พอเข้าไปมันก็ จะรูทง่ายมากนะครับ รูทไม่ยาก นะครับ ก็ ก็ไปโหลดเจ้าตัวนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ แคปไปเลย ไปโหลดเจ้าตัวนี้มานะครับ หลังจากนั้น หลังจากนั้นเราก็เข้าไปที่เอ่อ King Root นะครับ พอเราเข้ามานะครับ ให้เราจะเป็นอย่างนี้เราก็เลื่อนต่อไปเลื่อนต่อไปนะครับ ก็กดนี่ครับ หลังจากนั้นนะครับก็กดตัว ตัวนี้ครับ ตัวเป็นรูปมงกุฎเนี่ยครับ กดไปครับ มันจะรูทให้ทันทีนะครับ โอเคครับ พอ รูทเสร็จ แล้วก็โปรแกรมนี้มาครับ แล้วเราจะแบบ ยังไง เราจะเห็นเครื่องหมายบวกตรงที่เป็น ศูนย์จุดหนึ่งจุดสามเจ็ด นี่ครับ ตามจริงมันจะเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ ก็ให้กดเข้าไปแล้วก็จะเป็นเครื่องหมายนี้นะครับ โอเคครับ แค่นี้นะ